แต่ว่าสามารถทำอาหารกินได้นะครับ เอาไปขนของค้าขายตลาดนัดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ นี่กล้องข้างหลังนะเนี่ย <laughs> เออจะมี action brake ด้วยนะของฟิต แล้วก็ปรับเร็วได้ เนี่ยดูนะ action brake อย่างนี้ เป็นของเล่นรถยุค เก้าสิบ สองพัน นะครับ ไม่มีไอเลยนะฮะ เบิ้ลนิดนึงด้วย เอามือเอามือเดี๋ยวเอามือไปอังให้ดู นะครับ ไม่มีนะ สวัสดีครับผมครับผมวันนี้BigChorn รถบ้านนะครับ ก็จะมีรถกระบะทำกินนะครับ มานำเสนอนะครับ จะเอาไปทำมาหากิน เอ่อยกตัวอย่างเช่น ขนของนะครับ หรือว่าจะไปรับจ้างอะไรต่างๆ ก็ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าในบ้านมีรถเก๋งเนี่ยอยากหารถกระบะสักคันในบ้านครับ เอาไว้ซื้อต้นไม้ ซื้อของหนักซื้อเก้าอี้โต๊ะตู้เตียงอะไรต่างๆ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเช่านะครับ หรือว่า เอ่อ ไม่ต้องไปยืมใครนะครับนะ จะได้สบายใจนะครับ ซื้อรถหลักหมื่นเอาไว้ในบ้านนะครับ ขับไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาไปโดนริ้วรอยไปเจอกิ่งไม้ตกใส่ขูดขีด อะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียดายมากนะครับสำหรับคันนี้นะ Strada นะครับ สองจุดห้า นะครับ เครื่อง สี่ ดี ห้าหก เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ ปี สองสี่หนึ่งนะหนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ตัวนี้อ่า เป็นตาเต็มแล้ว เปลี่ยนไฟหน้าไปหนึ่งคู่นะครับ ตาใสเลยล้อแม็กเนี่ยเป็นของ D-Max นะครับ ก็ยางดีนะ ภาษีไม่ขาด คันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นมากๆด้วยนะครับ ขับโคตรดีเลย เครื่องเกียร์เนี่ย ถ้าทุกคนได้มาลองขับนะ ใส่เกียร์จะรู้เลยว่าเกียร์แน่นนะครับ ไม่ไม่เคว้งอ่ะนะครับ พวกบูชต่างๆเนี่ยครับแน่นนะครับ แล้วก็เกียร์เข้าดีด้วยนะครับ คันเร่งลื่น วิ่งดี รถไม่มีไอเลยนะครับ ไม่มีไอ รถเครื่องไม่หลวมนะ ไมล์สามแสนก็จริง แต่ว่าดูแลดีนะครับ ก็คันนี้นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะ เออ มีกล้องถอยหลังด้วย หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีหมดตุลาหกแปดนะครับ ก็ประกันจะโอนให้ทุกคันนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดเลยนะฮะก็ทดลองขับได้ที่หลังฟาร์มจระเข้นะครับ หรือว่าตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะฮะ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยครับผม ไปฮะ เอาละครับคุณผู้ชมก็มาดู Strada คันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานในบ้านนะครับ หรือว่าจะเอาไปเสริมทัพนะครับเอ่อแบบดูหนังเรื่องส่งด่วนเนี่ยส่งด่วนแล้วแบบอยากจะไปเป็นหัวแถวนะครับ ซื้อรถไปเสริมเขี้ยวเล็บนะครับกับธุรกิจของท่านนะครับคันนี้ก็เหมาะสมนะ เป็นกระบะดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย รหัสเครื่องเนี่ยเป็น สี่ ดี ห้าหก นะฮะ นี่ด้านข้างเนี่ยเขียนว่า แอล สองร้อย strada เลยนะครับ สมัยนั้นฮิตมากเลยนะไอ้เครื่อง สี่ ดี ห้าหก เนี่ยมันเป็นเครื่องที่โคตรทนเลย นะครับ นะฮะแล้วก็ตัวสีสันน่ะโดยรวมแล้วอ่ะมองเผินๆไม่น่าเกลียดนะครับ จะมีตรง ช่วงซุ้มล้อหลังครับ จะเป็นหลักๆก็จะเป็นตรงช่วงซุ้มล้อนะ เพราะคันนี้ อดีตอ่ะเคยติดคิ้ว เป็นคิ้วพลาสติกที่ติดเองนะครับ เพื่อ คือทำให้มันดูยกสูงอะพูดง่ายๆนะครับ เสริมให้มันหล่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยตรงช่วงคิ้วทั้งหมดเลย ก็จะถูกเป็นแบบอาจจะมีเนี่ย พอติดอยู่ข้างในปุ๊บใช่ไหมน้ำอาจจะขังนะครับ แต่รถไม่เคยชนหนักนะ รถบางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหน้า เห็นไหมเนี่ยจะเป็นคิ้วแบบที่ซื้อมาติดอ่ะ เออนะฮะเห็นไหมทั้งซ้ายและขวาเลยครับก็จะมีลักยิ้มมีอะไรแบบนี้บ้างนะ ฝาโปรงก็จะมีสนิมตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะสีกระเทาะออกไปนะครับ เป็นรถใช้งานนะครับ ที่ยังใช้งานได้จริง ๆ นะนะครับสำหรับใครที่มองหารถราคาแพงในหกหมื่นเก้าพันบาท แล้วบอกว่าสีต้องสวยต้องเต็มด้วยนะฮะ เอ่อเอาหกหมื่นเก้าเนี่ยไปดาวรีโวเลยนะฮะเอารถสีสวย <laughs> คือจะไม่ขับเลยหรือไงคันนี้มันยังใช้งานอยู่นะครับ เป็นรถจังหวัดนครปฐมนะครับ คนกำแพงแสนนี่เองนะ ไฟตาใสๆเลยนะครับ ภาษีก็หกแปดด้วย อ่า คือเรื่องสีเนี่ยผมก็จะบอกว่าตามสภาพนะ เพราะว่าขายไม่ได้แพงนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะล้อแม็ก D-Max นะครับเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้วย อ่า ก็ที่ผมรีวิวเป็นวิดีโอเนี่ย ก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมภาพตัวรถต่างๆ เนี่ยให้ได้ครอบคลุม แล้วก็ได้ ครบทุกเม็ดนะครับ จะได้ตัดสินใจก่อนจะมานะ บางคนเนี่ยบ้านอยู่สุพรรณวิ่งมานครปฐมก็หมดเวลาไปกลับก็ครึ่งวันก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะมีตรงนี้ลักษณะเหมือนน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ย อะไรเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยมีมีรูด้วยมีรูด้วย นะครับ แต่รถไม่เคยชนหนักนะนี่มีกล้องถอยด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย เนี่ยซอกข้างนี่นี่เดิมนะ เห็นเม็ดอาร์นี่ป่ะ นะครับ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นพวกมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ แต่รถนี่เดิมหมดเลย เดิม แค่อาจจะมอเตอร์ไซค์มาชนเบาๆข้างล่างนี่นะมาสังเกตตรงนี้ไหมเดิมนะ จะดูจากข้างล่างตรงนี้ทำสีนะแม็กไลเนอร์นะครับ ขนของไม่ต้องกังวลเลยว่าจะถลอกปอกเปิกนะเพราะมันถลอกปอกเปิกอยู่แล้ว <laughs> นะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีสีแตกนะ ตรงช่วงบริเวณที่มันครอบอยู่นะเข้าใจว่าน้ำมันจะขังนะครับ นะบางๆเลย หกหมื่นเก้าพันแล้วเครื่องดีมากด้วยเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องชักก้านวัดน้ำมันเครื่องแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเอาละฮะเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกัน เอาละฮะคุณผู้ชมก็มาดูตรงนี้นะครับ ห้องเครื่องเนี่ยรถเดิมๆเลยนะ เดิมนะนี่ นะครับคานเคินเดิมหมดเลย ไม่เคยชนหนักนะ นี่ดูเส้นฝากระโปรงนะ เห็นไหม แต่ถามว่ารถราคาเนี้ยมันก็มีบ้างนะครับ ผมขายสำหรับคนที่รับได้นะครับหกหมื่นเก้าพันบาท ผมคิดว่า จะได้ไมตี้เพราะว่าไมตี้ผมว่าน่าจะก็จะดูเก่าไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบแหละนะครับบางคนอาจจะมีประวัตินะเฮ้ยอยากได้หน่อยสมัยวัยรุ่นแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะหาซื้อมาเก็บสักคันหนึ่งก็ ไม่ว่ากันนะ ผมว่าก็ดีเลยนะครับ เป็นรถอันนี้ปั๊มคลัตช์เปลี่ยนแล้วนะ เป็นรถที่เขาเรียกว่าทำตามความฝันนะนะครับ เครื่องสีหก อึดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเอาละครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงก่อนนะอันนี้มีกุญแจสองชุดนะครับ กุญแจสองชุดแล้วก็มี action brake ด้วยนะของฟิต แล้วก็ปรับเร็วได้ เนี่ยดูนะไอ้ซับเบรกอย่างนี้ เป็นของเล่นรถยุค เก้าสิบ สองพัน นะครับ เสร็จกุญแจกุญแจมีหมดสองชุดเลยนะ สตาร์ทเครื่องแล้วนะแอร์เย็น และจอมีด้วยบลูทูธได้ด้วยนะมีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดู เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยแล้วอ้าวเฮ้ยกล้องไม่ทำงานวะ <laughs> นี่ถอยแล้ว นี่กล้องข้างหลังนะเนี่ย <laughs> เออจะเห็นแต่กระบะรุ่นใหม่ๆนะที่มีกล้องนะครับเนี่ยซับนุงซับในต่างๆไม่มีผุนะพวกวงกบประตูต่างๆนะครับ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่คือติดเครื่องแล้วนะ คือต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของเครื่อง สี่ ดี ห้าหกอ่ะมันจะมีเคกแบบนี้แหละแต่เคกนี่นี่เคกเคกถือว่าเป็นเคกเพราะนะไม่ใช่เคกแบบโหคมคามนี่ดึงกั้นมาแล้ว ไม่มีไอเลยนะฮะ เบิ้ลนิดนึงด้วย เอามือเอามือเดี๋ยวเอามือไปอังให้ดู นะครับไม่มีนะ ผู้ชมครับ ไม่มีควันอ่ะนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับเอาละเดี๋ยวไปดูต่อที่ภายในกันครับ ครับมาดูต่อที่ภายในนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะ นะครับภายในก็เบาะหนังนะจริงๆสภาพไม่ขี้เหร่เลยรถราคานี้ก็ประมาณนี้เท่านั้นแหละนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะบางคันก็แย่กว่านี้ด้วยนะครับแต่ตั้งราคาแบบรถใหม่เลย นะครับแคปข้างหลังก็กว้างขวางนะตัวเบาะกว้างเลยมีไม้มีไม้รองข้างล่างด้วย นะครับ พับเบาะก่อนนะครับไมล์ก็สามแสนสองนะ อ่าเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนตอนนี้มันร้องอยู่ คลัตช์เคิร์ดขับเข้าดีมากๆเลยนะครับช่องแอร์ต่างๆก็จะมีแบบล็อกไว้เนี่ยฝืดๆเนี่ยไม่ให้มันล้มนะครับตามสไตล์รถเก้าสิบนะ ก็ไฟเพดานเป็นไง เอาเฮ้ยติดด้วยอ่ะเออโอเคนะเนี่ย นะครับหัวเกียร์ก็นี่เฉพาะหัวเกียร์เนี่ยงานญี่ปุ่นนะ handmade นี่ดูปลาคาร์ฟ นะครับยังไม่ได้ไม่ได้ต่ำๆก็ สามสี่ แสนน่ะ นะครับ <laughs> ลูกพี่ลูกค้าบอกว่าของดีเฮียเก็บไว้เถอะเสียงนะค่อมลอยมาเลยนะครับก็ภายในก็โอเคนะมีที่ ที่ใส่ของด้วยนี่เอ้ยหัวเกียร์เดิมอยู่นี่เออเว้ยเออเว้ยนะครับ อ่ะนี่พรบต่างๆนะครับภาษีไม่ขาดนะไอ้ตัวข้างๆนี่ก็ถลอกปักเปิกหน่อยแต่แบบแห้งๆนะครับนะไม่ใช่ว่าแบบคือเป็นรถใช้งานอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงให้คุณผู้ชมได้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  ให้เชื่อนะครับแต่ว่าอยากให้มาลองนะถ้าอยู่ไม่ไกลก็มาลองขับเลยดีกว่านะครับปิดยังไงวะเนี่ย อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียง แต่ดับเครื่องมันจะดับนะครับเล่น ยู เอส บี Bluetooth ได้นะ อืมผมจะบิดดับก่อน โอเคนะครับประมาณนี้นะถ้าใครสนใจก็โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับหรือว่าตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะครับตรงร้านกาแฟพันไทยตรงนั้นนัดเจอกันได้เลยทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับเหนือยันใต้เนี่ยผมส่งได้ทุกจังหวัดเลย นะฮะราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแพงกว่า iPhone หน่อยเดียวนะครับ iPhone ตอนนี้ เผลอๆพอๆกับพวกโทรศัพท์พวกนั้นด้วย นะ แต่ว่าสามารถทำอาหารกินได้นะครับ เอาไปขนของค้าขายตลาดนัดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ ก็ ใส่ปุ๊บคลุมผ้าคลุมอะไรได้เลยนะครับจะเอาไปทำอะไรก็ได้ขนหญ้าขนฟางขนวัวนะครับตามลาดลีตามอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ BigChorn รถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะครับ เออขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับ BigChorn ด้วยนะครับนะ ครับ สวัสดีครับ